สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nunnaii channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำไก่อุ๊บให้เพื่อนๆดูกันฉบับแบบคนทำไม่เป็นนะ ก็จะมาเปิด Google ดูแล้วก็แบบปนกับการจินตนาการนิดนึงเนาะเพราะว่าก็เคยเห็นแบบเคยเห็นคนแก่ที่บ้านทำบ้าง ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะ คลิปนี้การทำอาหารก็คือนันขอพากเอานะ
ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะมาหั่นตะไคร้อ่ะลืมปอกเปลือกอีกล่าสุดก็หั่นขั้วมันออกนะคะ เราจะใช้ตะไคร้1 ถึง 2เขาเรียกอะไรต้น1 ถึง 2ต้นใช่ไหมก็มาแบบหั่นหั่นซะอ่ะเข้ามือไปอีก บาดมือ <laughs> ก็1 ถึง 2ต้นนะ แล้วก็หั่นซอยเป็นแบบเล็กๆ เพื่อที่จะได้แบบโขลกง่ายๆนะคะ นี่แล้วก็แบบ หั่นให้ถึงประมาณขึ้นมาแบบไอ้ตรงแข็งๆก็พอแล้วไอ้อ่อนๆอ่ะจริงๆอ่ะไม่ต้องเอาก็ได้นะ แต่แบบนันหั่นขึ้นมาสูงมากก็เพิ่งมาเห็นว่าตัวเองหั่นขึ้นมาสูงขนาดนี้ ไอ้ข้างบนมันไม่ได้หอมขนาดนั้นนะ แล้วก็ขั้นต่อไปนะคะก็คือหอมแดงนะคะ หอมแดงหัวหอม หัวเขาเรียกอะไรหอมแขกใช่ไหมใช้ประมาณ6หัวนะคะ5 ถึง 6หัวเลยนะ แล้วก็มาหั่นเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะปลอกเปลือกให้เรียบร้อยแล้วนำไปล้างล้างก่อนเนาะ แต่คือแบบนันล้างทั้งเปลือกแล้วค่อยเอามาปอก <laughs> ก็งงอยู่6หัวนะคะ ใครแบบหัวใหญ่ก็4 ถึง 5หัวก็ได้แล้วแต่ความเหมาะสม หรือว่าลดลงก็ได้ตามจำนวนเนื้อนะ อันนี้คือแบบนันทำเยอะก็ปอกไปเลยค่ะ เรื่อยๆแล้วก็ซอยซอยซอยยิบยิบยิบไป <laughs> อ่ะแล้วเราอ่ะก็ยังหั่นไม่เสร็จนะ มีแบบอันน้อยๆอีกอันนึงอ่ะ อันน้อยๆน้อยๆแปลว่าเล็กๆนะคะทุกคนสำหรับใครที่แบบไม่รู้ อาจจะรู้แล้ว นี่อ่ะยังไม่จบกับหัวหอมนะ อ่ะอันนี้ก็คือขมิ้นนะคะขมิ้นสดจริงๆอ่ะมันต้องปอกเปลือกนะ มันต้องแบบขูดขูดเปลือกมันออกแต่คือนันขี้เกียจขูดไงเพราะว่ามันแบบอันกระจิ๋วหลิวมากแค่เราล้างแล้วเราก็ขัดขัดขัดให้มันสะอาดก็พอนะคะ แล้วก็หั่นฝานฝานเขาเรียกอะไรฝานฝานเนาะเป็นชิ้นเล็ก ๆ แล้วก็พริกชี้ฟ้า ใช่ไหมพริกชี้ฟ้าแดงสองอัน เขาเรียกอะไรสอง เขาเรียกอะไรวะทุกคนเขา สองอันนั่นแหละ แล้วก็พริกแห้งสัก4 ถึง 5อันนะ ไม่เผ็ด อันนี้จะเป็นข่านะคะ เราก็มาซอยเล็กๆจริงๆก็ต้องแบบ ปอกเหมือนกันนั่นแหละ แต่ขี้เกียจ <laughs> ยอมรับเลยว่าขี้เกียจนะคะ แล้วก็แบบซอยเป็นเล็กๆนะคะ นี่จะถึงขั้นตอนแบบการโขลกแล้วนะ เราก็เอาตะไคร้ลงไปโขลกก่อน ตะไคร้กับ หอมแดง เอาให้มันโขลกให้มันแหลกๆก่อน เพราะว่าตะไคร้มันแข็งใช่ไหม แล้วหอมแดงมันลื่น แล้วก็แบบโขลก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 ไปให้มันเข้ากันจำนวนหนึ่งอะรอดูก่อนนะตอนโขลก โป๊ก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 ไปเลย <laughs> คือแบบมันไม่มีเสียงอะมันไม่มีเสียงตำอะ ก็คือพากย์เสียงใส่เอง และอันนี้ก็ใส่ข่านะคะ ข่าที่แบบเราหั่นไว้แล้วก็ใส่พริก ใส่ทุกอย่างที่เราหั่นไว้เมื่อกี้ ก็แบบตำตำโขลกโขลกให้มันเข้ากันไปเลยนะคะ ตอนนี้ คือส่วนผสมวัตถุดิบอะไรมีเท่าไหร่เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวนั้นจะแปะไว้ให้นะ หลังจากที่แบบจบคลิปอ่ะ แล้วก็แบบนิ่งหายไปไหนล่ะล่าสุด เอ้ย กลับมาตำก่อน ฮัลโหล <laughs> อ่ะ กลับมาแล้วนะคะ แล้วมาแล้ว ไปต่อเรื่อยๆนะคะ โป๊ะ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 ไป โขลกให้แบบมันเข้ากัน ให้แบบ มันละเอียดอ่ะ มัน คือให้แค่มันเข้ากันก็ได้อ่ะ ตำไปตำไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ทุกคนก็ดูไปนะ ยาวๆไปเลย โป๊ะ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  ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือเราใส่กะปินะคะ กะปิยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ที่นานไปหาซื้อมันมีแค่ยี่ห้อนี้นะ ก็ใส่ไปให้แบบกะกะพอเหมาะเนาะ ก็อันนี้คือแบบนันทำเยอะอะทุกคน ก็คือกะไม่ถูก คือทำอันนี้คือกินได้ทั้งวันอะหรือว่าแบบกินได้ทั้งครอบครัวนะจริงๆ
ขอไปโขลกต่อบ้างมึงนะทุกคนแบบมันแบบตำนานมาก เดี๋ยว โขลกเสร็จแล้วเป็นไงเดี๋ยวจะให้ดูนะคะทุกคนเครื่องแกงที่โขลกเสร็จแล้วก็จะมีสีสันประมาณนี้เลยแบบเอาพอให้มันเข้ากันก็พอแล้วนะคะ
นี่นะคะ
แบบหอมมากตอนนี้ มาขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะหั่นไก่นะคะ สับไก่ แบบสับไก่แบบสู้ชีวิตทุกคนไปดูนะ
เราก็แบบ สับสับสับโขกๆไปใครมีอีโต้ก็แบบใช้อีโต้ก็ได้นะ แนะนำเป็นเนื้อส่วนสะโพกติดน่องนะคะ จะแบบอร่อยมากๆเลยนะ แบบมีกระดูกให้แทะด้วย ดู คือแบบรันทดมากทั้งเขียงทั้งมีด เอ็นดูน้อง หมายถึงเอ็นดูตัวเอง แล้วก็โขกๆสับๆไปเลยนะคะ
นี้นะคะทุกคนนั้นก็เตรียมวัตถุดิบเสร็จหมดแล้วนะคะ มีทั้งไก่นะคะแล้วที่โขลกไว้นะคะ เดี๋ยวไปดูตอนที่ทำกันเลยดีกว่าเนาะแล้วก็มาเจอกันอีกทีตอนเสร็จกันเลยแล้วกันเนาะ
นี่นะคะเราก็ใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ จะเป็นน้ำมันหมูหรือว่าน้ำมันพืชก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็ใส่เครื่องที่เราโขลกไว้นะคะ นี่เห็นไหมนั้นก็โขลกแบบ ให้มันเข้ากันไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นก็ได้เพราะว่ากินเองเนาะ ก็ใส่ลงไปผัดผัดผัดให้มันหอมๆนะคะ ให้แบบกลิ่นมันหอมอ่ะทุกคนหรือว่าแบบพอจามอะไรประมาณนี้ <laughs> หลังจากที่เราผัดเครื่องแกงได้ที่แล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะใส่เนื้อไก่ของเราที่เราหั่นไว้ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ผัดผัดผัดแล้วก็คลุกเครื่องที่เราโขลกไว้กับไก่ให้มันเข้ากันนะคะ ระวังติดก้นกระทะนะ ขั้นตอนนี้ทุกคนจะเบาไฟก็ได้นะว่าแบบติดแบบติดก้นหม้อมาแบบไหม้มาคือมันไม่อร่อยนะ มันจะเหม็นนะ ก็คลุกคลุกไปให้มันเข้ากันเลยนะคะ ถึงขั้นตอนนี้นั้นก็จะใส่ข่าที่ฝานไว้นะคะเมื่อกี้นันลืมถ่ายตอนฝาน <laughs> ลืมถ่ายตอนฝานไว้อ่ะ อันนี้ก็คลุกคลุกคลุกให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนนี้ก็คือที่นันลืมถ่ายก็จะมี ฝานข่าใช่ไหมแบบให้มันเป็นแผ่นๆนะ แล้วก็ฉีกใบมะกรูด แล้วก็ ผักชีใบเลื่อยนะคะ ทุกคน แล้วก็ต้นหอมผักชีนะหั่นหั่นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้ เราจะไว้ใส่ตอนท้ายๆ ตอนที่ไก่เริ่มสุกแล้วนะ ตอนนี้ก็คลุกๆผัดๆให้เครื่องมันเข้าไก่ก่อนนะ นี่นะคะ พอเครื่องเข้าแล้วนี่นันแอบไปเติมน้ำมานะ ลืมถ่ายอีกแล้วเหมือนกัน <laughs> คือแบบขี้ลืมอะไรขนาดนี้อ่ะเติมน้ำไปพอให้แบบ ท่วมไก่หน่อยนะ หรือว่าประมาณนี้ก็ได้เนาะ เครื่องปรุงที่ใส่นะคะ ก็จะมีเกลือกับผงชูรสแล้วก็น้ำปลานิดหน่อยนะคะ แบบนิดหน่อยจริงๆเนาะ ปรุงแค่นี้นะ เพราะว่ามันจะมีความหอมกับความเค็มของกะปิที่เราโขลกไว้ในเครื่องแกงตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะ เราก็รอให้น้ำมันแห้งนะคะ แล้วเราก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่ข้างต้นนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
นะคะ ไก่อุบของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มันเป็นอาหารแบบของไทยใหญ่อะทุกคน ก็ใครเอาไปทำตามก็ได้นะคะ ลองดูนะ แบบ น่าจะอร่อยอยู่นะสำหรับทุกคน ก็วันนี้ก็ ขอตัวไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายนะ